โอ้ กูจะรวยแล้วเว้ยกูถูกรางวัลที่หนึ่งเว้ย
อะไรนะพี่ถูกหวย ต่อไปเราสองคนจะไม่ต้องลำบากแล้วนะสิ
อะไรวะเราสองคนมึงฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตอนนี้กูถูกหวยแล้วกูจะเป็นเศรษฐีกูจะไปหาเมียใหม่ที่สวยกว่ามึงหุ่นดีกว่ามึงอีกสักกี่คนก็ได้เว้ย
พี่พูดอะไรของพี่อ่ะพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้วะฮะ ตอนนี้กูกำลังจะรวยกูจะได้จับเงินเป็นล้านๆกูรู้สึกตื่นเต้นจังเลยวะ
พี่เป็นอะไรเนี่ยตั้งสติหน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สติกูเนี่ยสติเนี่ยยังดีอยู่เว้ย และกูก็รู้ด้วยว่ากูเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนมึงอะนะนู่น กวาดถนนไปเหอะ <laughs> กูจะเป็นเศรษฐีกูจะเป็นเศรษฐี
พี่น้องพี่น้อง พี่น้องกลับมาก่อนพี่น้อง
กูจะเป็นเศรษฐี
พี่น้อง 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 พี่น้อง
ใครจะเป็นเศรษฐีก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครจะเป็น
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่สุดหล่อ
มีอะไรเหรอครับ
เออคือตอนเนี้ยฉันเหงาเหงาอะค่ะกำลังหาเพื่อนไปดื่มด้วยที่บ้านพี่มีแฟนหรือยังคะ
อ๋อคือ พี่เนี่ย โสด โสดสนิทเลยจ้ะ
อุ๊ยดีจังเลยค่ะงั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
เออว่าแต่พี่แต่งตัวแบบนี้น้องโอเคเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันน่ะไม่ได้มองคนที่ภายนอก
อืมน้องเนี่ยทั้งสวยแล้วก็หุ่นดีแบบนี้ ไม่มีแฟนจริงเหรอไม่ใช่ว่ามาหลอกพี่นะ
ไม่มีจริงๆค่ะฉันไม่หลอกพี่หรอกฉันน่ะเป็นคนดี เราไปกันเลยดีไหมคะ
จ้ะไปกันเลยจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดำ พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
เฮ้ยเรื่องกูมึงไม่ต้องยุ่ง
พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่มีหวานอยู่แล้วทั้งคนอ่ะ พี่ไม่กลัวหวานจะมาเห็นเข้าหรือไง
กูไม่กลัวหรอกเว้ยกูเนี่ยเพิ่งเลิกกับมันเมื่อกี้นี่เอง ไปกันเลยจ้ะแล้วบ้านน้องอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
เอออยู่ข้างหลังนี่เองค่ะ
จ้ะไปค่ะ เฮ้ยรีบไป
พี่รามพี่ราม
หวานนี่หว่า หวาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
พี่รามเขาเลิกกับฉันแล้ว
เอ้า ทำไมอยู่ดีๆมันเลิกกับหวานได้ล่ะเมื่อเช้ายังเห็นดีกันอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ก็เพราะพี่รามเขาถูกหวยนะสิ
อะไรนะ กูว่าละต้องมีอะไรแน่ๆเลยไม่เป็นไรนะหวานเดี๋ยวกูอ่ะช่วยมึงเอง
เออ ลองนั่งตรงนี้ดีไหมคะ โซฟาตรงนี้เนี่ย นุ่มๆ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองลงมานั่งดูสิคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องดื่มมาให้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง
ครับ อืม โซฟาตรงนี้ นุ่มจริงๆด้วยว่ะ
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชนแก้วค่ะ
ว่าแต่ คุณอะ ชอบผมตรงไหนล่ะผมเนี่ยทั้งสกปรก แล้วก็จนส่วนคุณอะทั้งสวย แล้วก็เซ็กซี่
ไม่รู้สิคะ พอเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตกหลุมรักเลยอะมัน อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะ
อืมคุณเนี่ย ปากหวานจังเลยนะ ผมเนี่ยอยากจะชิมดูซะแล้วสิว่าหวานจริงหรือเปล่า
พี่คะ พี่คะ พี่ พี่ หลับไปได้ก็ดี ถามมากอยู่ได้ ถามไปถามมาอยู่นั่นแหละคิดว่ามึงหล่อมากเลยไงฮะนางโง่ เฮ้ย กูต้องการอันนี้ต่างหาก รางวัลที่หนึ่งจ๋า รอพี่แป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปขึ้นเงินละ ไปก่อนนะไอ้หน้าโง่ อุ๊ยเก็บไว้ตรงไหนดีวะไม่ตื่นเต้นนะ ในกระเป๋าไหมเอาดีกว่า ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
เออเออขอขอโทษนะครับพอดีผมไม่ทันมองครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอ ทีหลังเนี่ยก็หัดเดินให้มันดีๆหน่อยนะ น่ากลัว
ครับครับ
เสียเวลาชะมัดเลย
มึงต่างหากที่โง่ โง่ หวาน หวานดูนี่สิ นี่อะไร
นี่มัน
ใช่ กูไปขโมยมาจากไอ้เลวนั่นเอง อ่ะ กูให้
ชาคิดแกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะอย่าคิดมากเลย อ่ะรับไปสิ
ขอบใจนะ
แกก็รีบไปขึ้นเงินเถอะนะ หลังจากเนี้ยชีวิตแกก็จะดีขึ้นแล้วนะ
ชาคิด งั้นเราลองมาใช้ชีวิตด้วยกันไหม
ก็ได้